สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณเรื่องการงานว่าอย่างไรนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงนะ ฝาก Subscribe นะครับ ฝากสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ หรือแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ต้นในการทำคลิปต่อไปนะครับไปเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องงานว่ายังไงบ้างนะครับ ขอดูสถานการณ์ของคุณตอนนี้นะ ขอดูสถานการณ์ของคุณตอนนี้ว่าคุณเจออะไรอยู่ ตอนนี้นะ คุณรู้สึกเซ็งเบื่อหน่าย หรือน้อยเนื้อต่ำใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ จนขนาดที่ว่ามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิต หรือมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตมองไม่เห็น หรือคุณไม่ได้สนใจนะครับ เห็นอยู่แต่ไม่ได้สนใจ เพราะว่าคุณโฟกัสกับบางอย่างที่คุณโฟกัสอยู่ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนั้นเซ็งเครียดน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเองนะครับ หรือวิตกกังวลนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะ เป็นช่วงที่ มีการเดินทาง มีการเข้าสังคมนะครับ เป็นช่วงที่คาบเกี่ยวกันระหว่างที่คุณกำลังเซ็งอยู่นะ คุณก็ต้องเข้าสังคม คุณก็ต้องมีการ พบปะผู้คนนะครับ สังสรรค์กับผู้คน พบปะกับผู้คนนะครับ พบเจอ เพื่อนฝูง พบเจอญาติ พบเจอคนรักนะครับ เป็นช่วงที่ต้องเข้าสังคมใช้ทักษะทางสังคมนะครับ มัวแต่เซ็งไม่ได้ หน้าที่ตัวเองก็ต้อง รับผิดชอบในการติดต่อประสานงานด้วยนะครับ ลงทุนก็ต้องลงทุน งานก็ต้องทำนะครับ เรื่องที่เซ็ง เรื่องที่กังวลก็มี เรื่องที่น้อยเนื้อต่ำใจก็มี เรื่องที่ต้องลงทุนลงแรง ทำระยะยาวก็มี นะครับ การเดินทางก็มี บางท่าน อยู่ในช่วงที่ เจอกับคนรัก เจอกับครอบครัว นะครับ กลมเกลียวกับคนรัก กลมเกลียวกับครอบครัว พบเจอคนรัก พบเจอครอบครัวนะครับ หลายอย่างเลยเนาะ มีเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบหลายอย่างเลย แต่ทุกๆอย่างในตอนนี้ ต้องจัดการในเวลาเดียวกันนะครับ คุณต้องจัดสรรเวลาแบ่งเวลาเป็นอย่างดีเลยนะ ไหนจะเรื่องที่ มันคลุมเครือ เรื่องที่ยังไม่แน่ใจว่า มันจะเป็นยังไง อีกนะครับ ในอนาคตจะเอายังไง ในอนาคตผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงอีกนะครับ กังวลไปหมดนะครับ เรียกได้ว่า สิ่งที่คุณเจออยู่ตอนนี้ ทั้งความเซ็ง ทั้งความน้อยเนื้อต่ำใจ ทั้งความไม่พอใจนะครับ ความเบื่อหน่าย แล้วก็ภาระที่จะต้อง พบปะผู้คน ภาระที่จะต้องเดินทาง ภาระที่จะต้อง ติดต่อประสานงานนะครับ แล้วก็มีหน้าที่ในการลงทุนต่างหากนะครับ สร้างเนื้อสร้างตัว ลงทุนลงแรงทำให้ตัวเองมีกินมีใช้ต่างหากนะ แถมก็มีภาระทางครอบครัวนะครับ มีเรื่องของครอบครัว การพบเจอคนรัก พบเจอครอบครัวอีกนะครับ แถมยังมีเรื่องที่ยังคิด ไม่ตกว่าจะเอายังไง แล้วก็ยังไม่รู้ว่าในที่สุดแล้วมันจะลงเอยแบบไหนด้วย นะครับ เรื่องที่ยังไม่มีอะไรชัดเจน สถานการณ์ตอนนี้ก็ยุ่งเหยิงอยู่นะครับ มาเรามาดูกัน ว่าตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณเกี่ยวกับ เรื่องการงานนะครับ เรื่องหน้าที่การงาน เมื่อ มีงานนะ เงินมันก็มานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่าอย่างไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเรื่องงานนะ เรื่องงานของคุณเนี่ย ถ้าโซโล่เอง แล้วมันยาก พบปะผู้คนนะ ถามหา คนที่เขามีประสบการณ์ปรึกษาคนที่เขามีประสบการณ์ ขอความช่วยเหลือจากเขา ขอคำแนะนำจากเขานะครับ หากโซโล่เองแล้วไม่รุ่งนะ มันก็ต้อง มีการประสานงานร่วมมือกันช่วยกันนะครับ มันถึงจะลุล่วงนะครับ ที่แน่ไพ่เฉลยมาแล้วแหละว่า สำเร็จนะครับมีข่าวดีได้เฉลิมฉลองแน่นอนสำเร็จแน่นอนนะครับเสร็จแน่นอนสำเร็จแน่นอน เฉลิมฉลองแน่นอนจบได้แน่นอนนะ มีข่าวดีแน่นอน ถ้าทำคนเดียวไม่ไหว ขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือ นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ งานนะ ทำได้ไปตลอดไหม ที่กังวลว่าจะทำได้ระยะยาวไหมนะครับ ทำได้ระยะยาวหรือเปล่า มันจะไปได้ดีหรือเปล่า ทำได้ระยะยาวนะไปได้ดีนะมีความมั่นคงดีนะครับ มีความมั่นคงอยู่นะไปได้ยาวอยู่นะทำได้เลยนะครับทำต่อไปได้การเดินทางจะเป็นยังไง การเดินทาง ก็ ถ้ามีการเดินทางในเรื่องการงานก็ เป็นไปตามเป้านะครับถ้าตั้งเป้าว่าจะไปยังไงก็ไปถึง แต่ว่าก็ระวังความเร่งรีบนะครับอย่ารีบมากหากมีการเดินทางนะ อย่ารีบมากอย่าเร่งรีบมาก ส่วนงาน พอในเรื่องงานที่คาดหวังว่าอยากให้มันจบอย่างนี้อยากให้มันได้อย่างนี้คุณอยากจะได้แบบนี้คุณอยากจะเป็นอย่างนี้ ได้ไหมได้ตามเป้านะครับตั้งเป้าไว้ได้ตามเป้าเลยนะครับเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ จริงจัง แล้วจะได้ตามเป้า ทุ่มเทแบบจริงจังแล้วจะได้ตามเป้านะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องงานว่า ความคิดนะ ความคิด งอแงนะ ความคิดงอแง ตัดได้ตัดนะครับ อย่างงอแง อย่างงอนะครับ ยังไงก็ต้องทำนะครับ ไอเดียเนี่ย ถ้าไอเดียของคุณมันเยอะ เอาไอเดียมาพัฒนางานของตัวเอง ให้มันเสร็จ ให้มันก้าวหน้า ให้มันดีนะครับ แต่ถ้าไอเดียที่ มันบั่นทอนตัวเอง นะ มันไม่สร้างความเจริญให้ตัวเองนะครับ ไอเดียที่มันเป็นแนวออกไปทางงอแง ทางตัดพ้ออย่างเงี้ย ไม่ต้องดีกว่านะครับ หยุดคิดนะครับ หยุดคิดแบบนั้นนะ เพื่อ สิ่งที่ดีที่คุณจะได้รับ นั่นแหละนะครับ แล้วก็ แพลนที่ คิดไว้เลือกไว้ว่าจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้ เอาสักอย่างนะครับ ถ้ามีทางเลือกมากมาย สำหรับเรื่องงาน ถ้ามีช่องทางที่มากมายสำหรับ เรื่องการงานเนี่ย มีช่องทางให้ไป เอาสักอย่าง เอาสักทางนะครับ คุณมีทางเลือกมากมายแหละ แต่เอาสักอย่างนะครับ ลงมือเอาสักอย่าง ลงมือเอาสักทางนะครับ เอาให้มันได้สักอย่าง เอาให้มันได้สักทางนะครับ ถามว่าทำได้ดีไหม ทำได้ดีนะครับ ทำได้ดีแน่นอนนะครับ แล้วก็ ขอให้ลงมือทำอย่างต่อเนื่องไม่ลดละ ชัยชนะความสำเร็จ เป็นของคุณแน่นอนนะครับ ไปถึงตามเป้าแน่นอน ทำอย่างต่อเนื่อง ทำอย่างไม่ลดละนะ หน้าไพ่ที่ขึ้นน่ะออกไปทางก้าวหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ ทำเพื่อความก้าวหน้า คิดเพื่อความก้าวหน้าอย่างเดียว ถ้าคิดแล้วมันงอแง คิดแล้วบั่นทอนตัวเองอย่าคิดนะครับ คิดในทางที่ก้าวหน้า แล้วก็ลงมือทำนะครับ ไพ่บอก ขอให้อดทนหน่อย ไพ่บอกขอให้อดทนนะครับ สำเร็จไหมสำเร็จแน่ ดีขึ้นไหมดีขึ้นแน่ ตอนเนี้ยถ้ามันยังไม่ทันได้ดีขึ้น ยังไม่ทันได้สำเร็จ ขอให้อดทนอย่างถึงที่สุด สู้อย่างถึงที่สุด และอดทนอย่างถึงที่สุด เพื่อให้ได้มา เพื่อให้มันเป็นอย่างที่คาดหวัง นะครับ เพื่อให้มันเป็นอย่างที่คาดหวัง เป็นอย่างที่ต้องการ สู้ให้ถึงที่สุด นะ โอกาสดีๆมีให้คุณ ทางเลือกที่ดีมีให้คุณอยู่แล้ว นะ มันมีทางเลือกดีๆมันมีโอกาสดีๆมาให้คุณอยู่แล้วนะไพ่ก็ยืนยัน มาอีกแล้วนะครับหลายใบแล้วเรื่องทางเลือกนะครับ เรื่องทางเลือก ใบนี้ก็ทางเลือกที่มากมายโอกาสดีๆก็มีให้คุณนะ เลือกเอาสักอย่าง เลือกเอาสักอย่างแล้วทำให้ดีนะครับ ตัดสินใจเอาสักอย่างเอาสักทางแล้วทำมันให้สุดทางทำมันให้ดีนะครับ ขอแค่ไม่ล้มเลิกสำเร็จแน่นอน แค่ไม่ล้มเลิกชนะแน่สำเร็จแน่นะครับ แล้วก็ อะไรที่ทำต่อแล้วมันไม่ดี อะไรที่ทำต่อแล้วไม่ดีก็ล้มเลิกไปซะนะครับ คิดต่อไปแบบนี้ไม่มีอะไรดีขึ้นไม่ต้องคิด ทำแบบนี้ต่อไปไม่มีอะไรดีขึ้นไม่ต้องทำ ไปเริ่มทำอย่างอื่นซะนะครับเริ่มทำในสิ่งที่ มันพอจะมีอนาคตให้ไปต่อ พอจะเห็นช่องทางความเจริญก้าวหน้าให้ไปต่อ เอาแบบนี้นะครับเอาแบบนี้ดีกว่า อย่ามัวแต่ฟูมฟายอย่ามัวแต่จมอยู่กับสิ่งที่ มันทำแล้วมันไม่ดีขึ้นนะครับ move on จากสิ่งที่ไปต่อแล้วไม่มีอะไรดี ทำต่อแล้วไม่มีอะไรดี move on จากมันซะ แล้วไปทำอย่างอื่นที่มันเข้าท่าเห็นผลนะครับ เรื่องงาน หนีไม่พ้น ว่า ถ้าติดขัดอะไรให้ลองขอความช่วยเหลือให้ลองขอคำแนะนำ จาก คนที่ เขามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อน นะครับลองขอคำแนะนำลองขอความช่วยเหลือนะครับ ใครล่ะนะครับก็คนที่เขาทำมานานแล้วนั่นแหละนะครับ เพื่อนเก่าคนเก่าๆคนคุ้นเคยนี่แหละครับ คนคุ้นเคยที่เห็นกันมานี่แหละนะ คนคุ้นเคยที่เห็นกันมานี่แหละ ลองดูนะครับถ้าติดขัดตรงไหน ลอง ปรึกษาลองขอความช่วยเหลือเขาดู ว่ายังไงว่าจะทำยังไงเอายังไงนะครับ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่า สิ่งที่ วางแผนไว้ หรือกำลังจะวางแผนว่าจะไปให้ถึงนั่นน่ะเป็นสิ่งที่ดี นะครับ วางแผนไว้แล้วนะมันเป็นสิ่งที่ดีนะ แล้วก็วางแผนไว้ว่าจะไปให้ถึง หรือกำลังจะวางแผนน่ะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดี คิดให้รอบคอบคิดให้ถี่ถ้วนแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ หากมีการ ไม่ลงรอยกันในที่ทำงาน มีการปะทะกัน ทางความคิดมีการขัดแย้งกันในที่ทำงาน เราอย่าไป มีส่วนร่วมนะครับ เราอย่าไปมีส่วนร่วมกับตรงนั้นนะครับ ถ้ามันเป็นเรื่อง ที่ปะทะกับ คุณโดยตรงนะครับ เจอกับคุณโดยตรง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่าน อยากจะแนะนำว่า อะไรที่ ไม่ต้องไปทะเลาะกันเป็นเรื่องใหญ่ ก็อย่าเลยนะครับ อะไรที่ไม่ควรทะเลาะกันเป็นเรื่องใหญ่ก็อย่าเลยอย่าไปทำอย่างนั้นเลยนะครับ มันไม่เอื้อไปสู่เส้นทางที่คุณ อยากจะได้อยากจะเป็นนะครับ คุณจะได้เป็นคนที่เก่งแล้วก็โดดเด่นมากๆในเรื่องหน้าที่การงาน แล้วก็ได้ดี คนหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าไปทะเลาะนะอย่าไปทะเลาะกับใครไว้เยอะนะครับ พยายามเลี่ยงการทะเลาะพยายามเลี่ยงการปะทะหรือทำให้เข้าใจผิดกันหรือผิดใจกันนะครับ แล้วก็ ถ้าหากสงสัยว่า งานที่ทำหรือสิ่งที่ทำอยู่นั้น คุณจะ จัดการเรื่องเงินได้ดีไหม งานที่ทำอยู่สิ่งที่ทำอยู่เนี่ย มันจะมีตังมาให้คุณไหมมีเม็ดเงินเข้ามาให้คุณมีรายได้เข้ามาให้คุณอย่างเพียงพอไหม ให้เฉลย นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเฉลยท่านยืนยันให้คุณแล้วว่า เพียงพอที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องอะไรหรอกนะครับดูแลตัวเองได้ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้แน่นอน ท่านยืนยันนะครับท่านบอกแล้วนะ หากเหนื่อยก็พัก แล้วกลับไปสู้ใหม่ มันยังไม่จบนะครับ หากเหนื่อยก็พักแล้วกลับไปสู้ใหม่ อย่าออกนะครับ อย่าออก อย่าเพิ่งจบตอนนี้ อย่าเพิ่ง ตัดใจตอนนี้นะครับ เหนื่อยก็ทำให้ตัวเองหายเหนื่อย ก็พักให้ตัวเองหายเหนื่อย พักผ่อนให้เพียงพอแล้วไปสู้ใหม่ ไปลุยใหม่ ทางเลือกที่ดี มีให้คุณมากกว่าการที่จะ ออก นะครับ อย่างที่ไพ่ได้บอกนะ อย่างที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกผ่านไพ่มาว่า หากเจอความยากลำบาก ให้อดทนไปก่อน ให้อดทนไป ถ้ายังไม่สำเร็จ ให้อดทนไป ถ้าเจอความยากลำบาก ให้อดทนไป เรามีทางเลือกดีๆมากมายกว่านั้น ดีกว่าการที่จะถอนตัวอย่างถาวร นะครับ หากเหนื่อยให้พัก หากเหนื่อยให้พักผ่อนชั่วคราว พักผ่อนสักครู่ พักผ่อนชั่วคราว หายเหนื่อยแล้วมาลุยต่อ ลุยให้มันเต็มที่ เพราะความสำเร็จมีให้นะครับ มีให้แน่นอนนะครับ ทำได้ตามเป้า สำเร็จได้ตามเป้าแน่นอนนะ มีความมั่นคงให้อยู่นะครับ ตามนี้นะครับ ทีนี้ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า เรื่องงานที่ท่านอยากจะบอกเนี่ยเราก็ได้รู้กันหมดแล้วเนาะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะอวยพรหรือแนะนำอะไรให้คุณครับ ไพ่บอกว่า ถ้าเหนื่อยก็ฟื้นฟูตัวเอง ถ้าไม่สบายก็ฟื้นฟูตัวเอง เหนื่อยท้อก็ให้กำลังใจตัวเอง เติมกำลังใจให้ตัวเอง หิวก็กินข้าว เหนื่อยก็นอนพักให้เต็มอิ่ม แล้วไปสู้ต่อ อย่าหมดกำลังใจ อย่าเพิ่งท้อนะครับ การถอนตัวอย่างถาวรไม่ใช่ โอกาสนี้นะครับ หากเหนื่อยให้พักแล้วกลับไปสู้ต่อ เติมกำลังใจแล้วกลับไปสู้ต่อ อย่าเพิ่งถอนตัวตอนนี้นะครับ อย่าเพิ่งถอดใจแบบถาวรในตอนนี้ หากมีสิ่งใดที่มันหนักเกินไป ผ่อนลงมา หากมีสิ่งใดที่ควรจะกระเตื้องขึ้น ก็กระเตื้องขึ้น เอาให้มันอยู่ในมาตรฐานที่มันควรจะเป็น นะครับ ควรจะกระเตื้องเรื่องใดขึ้นก็กระเตื้องขึ้นมา สิ่งใดที่ควรปรับลดละเลิกได้ก็ลดละเลิกไปนะครับ เครียดใช่ไหม เครียดใช่ไหม กังวลใช่ไหม วิตกกังวลใช่ไหม นะครับ เรื่องที่เครียด เรื่องที่วิตกกังวล นะ หรืออาการ ซึมเศร้าที่เป็น นะ ถ้าคนไม่เป็นก็ดีนะครับ แต่ถ้าใครเป็น เขาจะวิตกกังวล เขาจะเครียดเกินเหตุนะครับ อย่าได้กังวลไป อย่าได้เครียดจนเกินเหตุไป ขอแค่เพียงทำตาม คำทำนายในคลิปนี้ หากเหนื่อยให้ฟื้นฟูเยียวยาตัวเองให้กำลังใจตัวเอง อะไรที่ควรลดละเลิกก็ลดละเลิกไปซะ แล้วก็สิ่งไหนที่ควรจะกระเตื้องก็กระเตื้องขึ้นมาซะ แล้วความเครียดเหล่านั้นมันจะหมดไป เพราะว่าคุณจะเริ่มเห็นผลสำเร็จ เห็นผลสมบูรณ์ ตามที่ ได้ลงมือทำ แล้วความเครียดความวิตกกังวลนั้นมันจะค่อยๆหายไป เมื่อความสำเร็จที่คุณคาดหวังไว้มันค่อยๆเข้ามาทีละเรื่องทีละเรื่องมันเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณเรื่องงาน แล้วก็สิ่งที่ไพ่ อยากจะแนะนำคุณนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ต้นเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks การสมัครสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจให้ต้นได้ทำคลิปต่อเนาะได้ทำต่อไปทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ขอบพระคุณจริงๆนะครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทานนะครับ ชื่นใจที่สุดนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ